แต่บาเลตเนี่ยก็สวนเอ้าคุณแต่งตั้งให้ผมเป็น Big X นี่ทำหน้าที่ก่อกวนพวกเยอรมันให้ถึงที่สุดไม่ใช่เหรอครั้งนี้ผมจะต้องทำสำเร็จให้ได้แรมซี่ก็ถามยังไงอ่ะบาเลตก็ตอบว่าผมจะทำให้กองทัพเยอรมันเป็นพันๆต้องมาตามหาพวกเรามันจะเป็นการพานักโทษแหกค่ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่เคยมีมาก่อนแถมผมจะไม่เอาไปแค่ สองสาม คนหรอกนะผมจะพาทุกคนในค่าย สองสามร้อย คนหนีไปจากที่นี่กันแรมซี่ก็มันจะสำเร็จได้เหรอบาเลตก็บอกว่าก็พวกมันรวมนักแหกคุกมาอยู่ที่นี่หมดแล้วผมว่าเราสามารถทำได้นะแรมซี่ก็มองหน้าขรึมจนผู้การแรมซี่เนี่ยสนใจครับงั้นเราจะเริ่มประชุมวันไหนกันดีล่ะบาเลตก็เลยยิ้มมุมปากคืนนี้เลยครับเอาละครับยังยังไม่เข็ดครับพวกเยอรมันเตือนว่าอย่าคิดแหกคุกสองคนนี้เจอกันก็จะหาเรื่องแหกคุกกันซะแล้วครับโอ้โหสุดจัดแล้วคือนั่นเองครับนักโทษตัวเป้งๆหลายคนก็มาประชุมกันตามนัดของบาเลตที่ห้องประชุมครับคือต้องบอกงี้นะแม้จะมีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดที่คุกนี้นะครับแต่ผู้คุมก็ปล่อยให้นักโทษทำอะไรก็ได้ในค่ายกักกันนี้แบบตามสบายเลยนะยังไม่ถึงเวลานอนเนี่ยก็แบบรวมตัวกันได้นะฮะก็ประชุมกันนะฮะเป็นการประชุมการแหกค่ายแห่งนี้นี่แหละครับแหกคุกนี่แหละโดยพวกเขาเนี่ยจะทำตามที่พวกเยอรมันสั่งทุกอย่างแต่รอเวลาพวกมันหลับพวกเราจะขุดขุดแล้วก็ขุดออกไปจากที่นี่กันโดยบาเลตเนี่ยวางแผนว่าจะขุดใต้เรือนนอนไปทางตะวันออกใต้ห้องขังเดี่ยวก็มีคนขัดขึ้นมาโหนั่นมันไกลกว่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับเราสำรวจกันมาคร่าวๆกันแล้วบาเลตเลยแบบว่างั้นไปสำรวจมาให้แน่ชัดว่ากี่เมตรแล้วมาบอกผมแผนคือเราจะขุดลงไปเก้าเมตรก่อนที่จะขุดไปในแบบแนวนอนออกไปทางป่าก็มีคนขัดอีกแล้วถ้ามีคนมาเห็นล่ะครับบาเลตก็บอกว่านั่นแหละแผนสำรองผมจะขุดอุโมงค์ที่เนี่ยสามอุโมงค์โดยใช้เรือนนอนสามเรือนถ้าผู้คุมเจอที่ไหนเราก็จะย้ายไปขุดอีกที่หนึ่งผู้คุมไม่มีทางหาเจอทุกที่แน่ๆสามที่เนี่ยจะขุดต่างที่กันแล้วก็มีคนถามขึ้นมาครับเราจะไปกันกี่คนเหรอครับบาเลตก็ตอบสองร้อยห้าสิบคนทุกคนก็ตกใจกันหมดหาไปกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจะรอดเหรอครับตั้งข้อสงสัยกันบาเลตก็บอกได้สิเราออกไปรอบนี้เราจะเตรียมพร้อมทุกอย่างทั้งเอกสารการแสดงตัวสำหรับทุกคนแล้วบาเลตก็สั่งการเลยครับกริปเราต้องการชุดจำนวนมากเพื่อใส่ไปตอนหนีเราจะได้เนียนไปกับชาวบ้านข้างนอกได้กริปก็อ๋อครับได้ครับผมจะลองดูแม็กนายไปหาแผนที่ผ้าห่มอาหารเข็มทิศและตารางเวลาของรถไฟทุกขบวนดูแลเรื่องข่าวสารแม็กก็โอ้โหผมจะไปหาจากไหนในคุกแล้วเนี่ยจะลองดูแล้วกันครับวิลลี่กับแดนนี่พวกนายจะเป็นคนนำขุดอุโมงค์นิโม่และเฮนเป็นตัวล่อเฮนรี่นายขโมยนะนายเนี่ยเซียนอยู่แล้วจับมือกับเฮนรี่ครับไบร์ทนายปลอมแปลงเอกสารเหมือนเดิมแล้วบาเรตก็บอกว่าผมต้องการรู้ว่าทหารทำอะไรกันเวลาไหนเปลี่ยนเวรเวลาไหนบ้างและเวลาเราทำอะไรกันเนี่ยระบบให้สัญญาณกันต้องสมบูรณ์แบบถ้ามีพวกทหารเข้าใกล้เรือนนอนในระยะสิบห้าเมตรเราจะต้องหยุดทำงานกันไม่ให้เหลือร่องรอยก็ประมาณนี้แหละที่เหลือผมจะไปลงรายละเอียดแต่ละคนปลีกย่อยอีกทีนึงเป็นอันสั่งภารกิจสำเร็จครับฟังดูเหมือนง่ายนะฮะแต่แม่งจะไปยังไงกันล่ะฟะเนี่ยต่อมาครับเฮนรี่ครับที่อยู่ในห้องเดียวกับไบรท์ก็คุยกันเฮนรี่ก็ถามไบรท์นายต้องการอะไรบ้างไบรท์ก็ตอบว่าผมอยากได้กล้องสามสิบห้ามิลลิเมตรเลนส์กล้อง สอง จุดแปด มีม่านชัตเตอร์แล้วก็ฟิล์มเพื่อเอามาทำเอกสารให้เราคุณจะต้องหาให้ผมแล้วล่ะเฮนรี่ก็คิดหนักได้ผมจะเสกให้คุณเฮ้ยไม่ใช่ผมจะหาให้คุณแล้วก็มีนักโทษอีกคนชื่อแดนนี่เข้ามาเฮนรี่ฉันอยากได้พลั่วอันใหญ่ๆสักสองอันเฮนรี่ก็เออได้สินี่พวกมึงเห็นกูเป็นโดราเอมอนกันหรือไงวะเนี่ยขอนั่นขอนี่แม่งจะหาจากไหนให้วะ <laughs> แต่เฮนรี่นี่ก็แบบเก่งเรื่องหาของอะครับคืนนี้เองครับก็เป็นคืนแรกที่พวกเขานอนที่เรือนนอนกันนี่ฮะพอถึงเวลาสองทุ่มเนี่ยพวกทหารเนี่ยก็มาไล่ให้ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างซะปิดหน้าต่างทุกเรือนนอนเลยต้องปิดหน้าต่างกันครับอย่างเข้มเลยนะฮะพอถึงเวลานอนต้องนอนนะวันต่อมาบาเดตก็ไปเดินคุยกับเพื่อนๆถึงการขุดอุโมงค์กันครับบาเดตก็คุยประมาณว่าลืมไปเลยว่าการขุดอุโมงค์เนี่ยจะต้องใช้ไม้สำหรับทำคานค้ำดินที่ขุดไม่ให้ร่วงมาทับจำนวนมากแม็กก็บอกว่ามีเตียงเปล่าอยู่ที่นี่จำนวนมากเลยครับเราน่าจะถอดไม้จากเตียงมาทำได้อยู่ครับเอามาใช้ได้แน่นอนถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะแกะจากฝาผนังเอาแล้วพักกลางวันนั้นเองครับพวกนักโทษก็ทำเป็นทำน้ำประปาแตกใส่ผู้คุมครับผู้คุมก็เฮ้ยอย่างนี้ได้ไงวะไปปิดมันสิปิดมันนักโทษก็เข้าไปรุมรุมรุมล้อมผู้คุมครับดึงความสนใจเฮนรี่ก็มุดเข้าไปใต้รถครับแล้วก็ถอดเหล็กจากใต้รถมาครับพอได้มาก็เอาไปยื่นเข้าหน้าต่างครับเฮนรี่เนี่ยคงจะเอาไปทำอะไรแน่ๆแล้วพวกนักโทษเนี่ยก็เริ่มขุดกันครับโดยการขุดใต้เตาผิงครับห้องห้องหนึ่งครับแดนนี่กับพวกเนี่ยก็ช่วยไปยกกระเบื้องออกกันแล้วก็งัดขึ้นมาก็เจอปูนนี่ไงที่เฮนรี่ไปทำมาฮะสรุปแล้วเขาขโมยเหล็กเอามาทำเป็นอีเตอร์ที่ขุดนี่เองแล้วก็ยื่นให้แดนนี่แดนนี่ก็ใช้ชอล์กวาดเป็นสี่เหลี่ยมครับเป็นจุดที่เขาจะขุดเขียนหมายเลขสิบเจ็ดคนก็งงว่าทำไมต้องเป็นสิบเจ็ดบาเลตที่เข้ามาก็บอกว่าแดนนี่ขุดอุโมงค์มาแล้วสิบเจ็ดหลุมนะสิก็เริ่มขุดปูนกันละครับปึกปึกปึกซึ่งจังหวะเนี่ยขุดตรงกับข้างนอกด้วยนะครับมีนักโทษตอกเสาลงดินครับแดนนี่ก็ต้องฟังจังหวะข้างนอกแล้วก็เจาะให้ตรงกับข้างนอกครับเสียงให้ตรงกันครับข้างนอกตอกปึกแดนนี่ก็ต้องตอกปึกครับแต่ครับแต่อันนี้มันเป็นอันหลอกนะครับอุโมงค์จริงๆเนี่ยอยู่ใต้โรงนอนโรงนี้ครับโดยการที่พวกเขาเนี่ยไปขุดที่ห้องน้ำครับไปที่ช่องระบายน้ำครับเชดวิกเนี่ยเอาฝาระบายน้ำสำรองโรงนอนอื่นมาให้แดนนี่ครับแดนนี่ก็เอาไปวางใช้ได้ไหมเออได้ว่ะพอดีเป๊ะเลยใช้ได้ใช้ได้แล้วแดนนี่ก็เปิดฝาโรยตัวลงไปครับที่รูครับก็เริ่มขุดแล้วครับพวกเขาจะขุดกันในเวลานอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ขุดไว้สามอุโมงค์นั่นแหละฮะอย่างที่บอกแต่คงจะเน้นที่นี่เป็นหลักนะฮะแล้วทีเนี้ยไม่ทันไรครับผู้คุมก็มาครับคนที่ดูยามอยู่ห้องประตูเนี่ยก็ส่งซิกยกนิ้วโป้งอีกคนเห็นเอาแก้วเคาะเตาป๊อกป๊อกแดนนี่เลยขึ้นมาจากหลุมนะฮะแล้วก็ปิดฝาระบายน้ำไว้พวกทหารก็เข้ามาดูเฮ้ยทำอะไรกันน่ะไม่หลับไม่นอนวะพวกมึงไม่ไม่นอนเนี่ยแปลกนะเนี่ยก็เดินมาที่ห้องน้ำครับพวกที่อยู่ในห้องน้ำก็ทำเนียนนะมีคนนึงถูพื้นนะทำเป็นแบบถูพื้นแต่นี่ก็อาบน้ำครับให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปขังในช่องระบายน้ำนะฮะผู้คุมก็งงทำไมมึงไม่ไปนอนวะแดนนี่ก็บอกว่าผมร้อนก็อาบน้ำอยู่นี่ไงตาบอดกันเหรอแล้วทหารก็แบบว่ามึงอยากกวนตีนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวรีบอาบรีบนอนเดี๋ยวปัดเหนียวเลยโอ้โหอย่างเนียนตัดมาที่พระเอกกันบ้างครับตอนนี้พี่แกเนี่ยโดนขังอยู่สิบสี่วันแล้วครับนับนิ้วรอมือวันออกแต่วันนี้ครับเขาก็โดนปล่อยตัวก่อนครับออกมาจากคุกยังไม่ถึงยี่สิบวันเลยฮิวก็งงครับปล่อยแล้วเหรอก็ออกมาพร้อมกับไอซ์ก็ยิ้มใส่กันครับทีนี้ไอซ์กับฮิวเนี่ยก็โดนบาเรตกับแรมซี่เรียกไปคุยครับก็งงครับเรียกพวกผมมาทำไมซึ่งผู้การแรมซี่เนี่ยรู้ข่าวมาจากแม็กครับคนนั่งขวาสุดที่เป็นหน่วยข่าวสารในคุกนี้ว่า สองคนเนี่ยคิดจะทำการแหกคุกออกจากที่นี่ครับโอ้โหหูไวแรมซี่ก็บอกว่าทุกคนในค่ายควรยกเลิกการหลบหนีทุกอย่างก่อนนะและมาร่วมมือกับแผนของบาเรตจะดีกว่าฮิวก็งงแผนอะไรเหรอผู้การแรมซี่ก็บอกว่าเอาหน่าเดี๋ยวคุณก็รู้เองแล้วผู้การแรมซี่ก็ถามว่าแล้วพวกคุณจะหนีกันยังไงเหรอฮิวก็ตอบว่าเราจะแอบหนีไปตอนกลางคืนใกล้ๆลวดครับมันมีจุดบอดอยู่ตรงกลางคุกนี้แล้วเราก็จะขุดดินลงไปข้างล่างลึกเก้าเมตรกระจายดินออกไปให้ทั่วจะได้ไม่เป็นกองแล้วก็ลอดมุดรั้วออกไปยิ่งไอซ์เนี่ยเคยขุดอุโมงค์บ่อยด้วยเนี่ยผมก็แค่คานตามเข้าไปแล้วให้ไอซ์โกยดินไปไว้ด้านหลังผมก็ผลักดินออกไปด้านข้างอีกทีขุดไปเหมือนตัวตุ่นพอถึงเช้าเนี่ยเราก็ออกไปนอกคุกแล้วครับง่ายมากๆเลยทุกคนในห้องเนี่ยก็อึ้งกันหมดเลยฮะคิดแผนง่ายอย่างนี้เลยเหรอพวกกูวางแผนกันอย่างยากโอ้โหฮิวก็ใช่ครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับบาเลตก็ถามแล้วพวกคุณจะไปวันไหนกันเหรอฮิวก็ตอบคืนนี้เลยครับก็ไม่มีใครห้ามอะไรครับบาเลตก็บอกว่าขอให้พวกคุณโชคดีแล้วกันเฮ้ยแต่ข้องใจนิดนึงอะพวกคุณจะหายใจยังไงเหรอฮิวก็บอกว่าเรามีแท่งไม้เหล็กที่บานพับติดครับเราจะแทงขึ้นไปบนดินแล้วก็ทำเป็นช่องลมแล้วฮิวก็บอกว่าสบายผมไปกันแล้วครับบาเลตก็มองหน้ากับแรมซี่ไอ้พวกนี้แม่ง genius ว่ะหวังว่าจะทำได้ผลนะแรมซี่ก็บอกว่าใช่ถ้าไม่สำเร็จนะพวกนี้จะโดนขังเดี่ยวไปอีกนานแสนนานปรากฏว่าฟ้าบตัดมาที่โรงขังเดี่ยวครับวันต่อมาทั้งคู่ทำไม่สำเร็จครับ <laughs> โดนจับมาขังเดี่ยวอีกแล้วครับในสภาพเปื้อนโคลนในทั้งคู่เลยไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนนะฮะแต่ทำไม่สำเร็จงะเหมือนจะโดนจับได้ระหว่างขุดแล้วมั้งเนี่ยพูดเหมือนง่ายแต่ทำไม่สำเร็จเว้ยหิวนี่เซ็งเลยแม่งเอ้ยคิดว่าง่ายไอ้นี่นอนลงไปกองกับพื้นเลย <laughs> ขำจัดเลยครับจังหวะนี้ตัดมาที่แผนของบาเรตกันบ้างครับในขณะนี้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วครับพวกเขาขุดเข้าไปใต้ดินได้เยอะมากๆแล้วครับก็ใช้ไม้ค้ำดินไปไม่ให้ดินถล่มไปได้ไกลหลายเมตรแล้วแต่ปัญหาคือดินที่ขุดเนี่ยจะเอาไปทิ้งตรงไหนครับตอนนี้แล้วยิ่งดินในหลุมเนี่ยมันคนละสีกับบนพื้นที่เดินกันอยู่ข้างบนด้วยนะฮะก็นั่งปรึกษากันแดนนี่ก็บอกว่าดินตั้งห้าสิบตันจะทิ้งที่ไหนเครียดละฮะและสักแป๊บแอชลีย์ก็เข้ามาผมมีทางออกเรื่องนี้แล้วครับแอชลีย์ก็อธิบายทุกคนฟังครับว่าเราจะเอาดินใส่ถุงพวกนี้ครับแล้วก็แขวนคอใส่ใต้เสื้อผ้าสอดเข้าไปในกางเกงพอเดินไปถึงข้างนอกถึงสนามเราก็จะดึงหมุดออกดินก็จะร่วงออกมาแบบนี้แล้วก็เขี่ยมันบาเลตเฮ้ยฉลาดมากเยี่ยมเราจะลองแบบนี้กันพรุ่งนี้ก็นั่นแหละครับวันต่อมาก็เลยลองกันครับนักโทษก็ test กันเดินไปที่สวนที่ขุดกันครับกำลังทำสวนกันปรากฏว่าทำได้สบายครับนักโทษก็ผลัดกันเดินมาเทดินที่สวนแล้วก็มีนักโทษคนอื่นๆเนี่ยคอยโกยครับใช้พลั่วกลบกับดินด้านนอกให้มันแบบเนียนกันนะฮะใช้คาดเหล็กกลบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางจังหวะเนี่ยก็ทำเป็นเดินสวนสนามนะฮะแล้วก็เดินไปทิ้งไปฮะแต่จังหวะนี้นะครับลูเกอร์ก็มีสงสัยด้วยนะเอ๊ะทำไมพวกนักโทษพวกนี้ขยันเป็นพิเศษกันวะวันนี้ก็เลยเดินมาดูครับนักโทษทุกคนเลยหยุดลูเกอร์ก็เลยบอกว่าเอ้ยทำไปต่อเลยทุกคนไม่ต้องหยุดแต่ก็มีไปเขี่ยดินแถวนั้นดูครับบาเลตกับแม็กก็ยืนลุ้นอยู่ไกลๆจะรู้ไหมแต่ลูเกอร์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับก็มีไปทักบาเลตนะบอกว่าดินที่เนี่ยแข็งหน่อยนะอาจจะไม่เหมาะกับที่พวกคุณจะทำสวนกันหรอกนะแล้วลูเกอร์ก็ไปเกือบแล้วครับเสียวเหมือนกันนะบาเลตก็เข้าไปคุยกับแรมซี่คิดว่าเขารู้ไหมแรมซี่ก็ตอบว่าอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้มั้งจะว่าไปแม่งนักโทษตั้งแต่เข้ามาที่คุกเนี่ยใส่เครื่องแบบกันเต็มสูบเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยครับกลัวแยกยศกันไม่ออกได้ไงว่าใครเป็นยศอะไร <laughs> แล้วก็เริ่มแผนต่อครับเฮนรี่ให้แม็กไปหาอาหารบุหรี่มาให้เขาครับก็เอามากองที่ห้องแม็กไปหามาได้ตรึมเลยไปเอามาจากไหนวะเนี่ยแม็กยังบอกอีกว่าเอกสารการปลอมแปลงบัตรประจำตัวของพวกทหารเนี่ยนายจะต้องไปหามาให้ไบร์ทดูด้วยนะไม่งั้นเนี่ยทำไม่ได้เลยนะไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงด้วยตอนเนี้ยเฮนรี่ก็ตอบว่าเออเออได้เดี๋ยวจะหาให้ดูเฮนรี่มีแผนอะไรบางอย่างนะครับที่จะเอากล้องกับเอกสารเนี่ยแต่จะเอายังไงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ตัดมาอีกวันนะครับบาเดตก็มาตรวจงานที่ห้องนอนของพวกเขาครับเคดวิกครับก็กำลังผลิตเครื่องปั๊มลมในหลุมอยู่ครับเอากระป๋องนมมาต่อกันเป็นที่ส่งลมเข้าไปในอุโมงค์บาเลตก็ถามอีกกี่วันจะเสร็จอ่ะ